ครับวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองเคลื่อนที่มาที่บางบัวทองเคหะนะครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่วิไล เทคนิคนนทบุรีนะครับวันนี้ออกมาซ่อม อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในชุมชนขอบคุณนะครับที่ ได้มาเอื้อในชุมชนของเรานะครับนี่คือสิ่งหนึ่งเด็กๆได้เรียนรู้และก็ของอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับเมื่อเมื่อวานวันวันศุกร์นะครับท่านจะเห็นว่าไฟฟ้าลัดวงจร นะครับส่วนพวกกระดาษไปใส่ใกล้มอเตอร์ นะครับที่เมื่อวานไฟไหม้ที่สมบัติบุรีนะครับคอนโดชั้นที่หกโอ้โหวิ่งวิ่งขึ้นไปเขาไปเจอท่านเชื่อไหมไอ้ตู้เย็นน่ะไม่เป็นอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านเก็บไว้ใต้ตู้เย็นเนี่ยเยอะมากนะครับผมถ่ายลงเฟซดูนะครับเอ่อจะเป็นพวกกระดาษนะครับแล้วก็เอ่อพอมอเตอร์มันร้อนนะครับมันก็โดนกระดาษกระดาษติดเลยไฟไหม้ในห้องคอนโดนะครับชั้นที่เพื่อทอนนะครับอันนี้ท่านใดนะครับเออวันนี้ออกบูธด้วยแต่อันนี้ขายนะ ใช้ดินญี่ปุ่นค่ะเดินนะครับก็มาอีกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งโรงเรียนขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองก็คือโรงเรียนสหศึกษา บางบัวทองนะครับท่านจะเห็นความก้าวหน้าของเด็กนะครับความเติบโตความมีระเบียบในเรื่องการศึกษานะครับนะแต่เข้าโรงเรียนไม่ได้ต้องเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเราไปเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของบางบัวทองของเราก่อนก่อนที่จะเข้ามาของโรงเรียนสหศึกษาบางบัวทองซึ่งเป็นโรงเรียนต้องบอกว่าต้นแบบนะครับต้นแบบด้วยด้วยวิสัยทัศน์หรือการทำงานของครูนั้นมีหัวจิตหัวใจอยู่เต็มเปี่ยมนะครับซึ่งเราคัดสรรบุคลากรของครูแล้วก็ผอ.ด้วยด้วยสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็บอกว่าความเป็นครูนั้นอยู่ในหัวใจเป็นสิ่งที่สุดยอดนะครับเราจะเห็นครูของเราถึงจะเหนื่อยขนาดไหนนะครับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอนะครับและกับในการ โรงเรียนสหศึกษาบางบัวทองนะครับซึ่งจริงๆโรงเรียนของเราเนี่ยก็สามารถพูดได้เลยนะครับไม่ว่าคอมพิวเตอร์นะครับเทคโนโลยีนะครับที่โรงเรียนเราสอนนะครับ ในเรื่องภาษาไทยภาษาอังกฤษนะภาษา ภาษาจีนนะและกิจกรรมต่างๆก็จะมีว่ายน้ำนะครับซึ่งโรงเรียนของเราจะเป็นโรงเรียนแห่งแรกที่ถ้าโรงเรียนเสร็จ จะมีสระว่ายน้ำเป็นของตัวเองเนาะต้องบอกว่าครบครันด้วย สิ่งเรียนรู้มากมายนะครับท่านเข้ามาดูดูบูธกิจกรรมวิชาการนะครับปีหน้าเราจะพาเด็กเราไปแข่งกันนะไม่รู้เราไปแข่งภาษาจีนเป็นไงบ้าง ได้ชมเชยนะเพิ่งจะสอนหลักสูตรแรกด้วยนะไปประกวดมาก็ได้ชมเชยกิจกรรมของโรงเรียนสหศึกษาบางบัวทองของเราแห่งนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตั้งแต่เช้านะครับเราก็จะมีการ การฝึกสอนต่างๆนะครับซึ่งหลายหลายครั้งตรวจสายตานะประกอบแว่นนะ ซึ่งให้คำปรึกษาโอ้เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้เสร็จปั๊บเราก็ไปฝึกอาชีพด้วยนะไปทานผัดไทยที่อร่อยมากนะครับขอบคุณมิตรไมตรีด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่คุณหมอต่างๆนะครับให้ความเอื้อเฟื้อนะครับดูแลในชุมชนของเรานะครับขอบคุณคุณหมอใจดีนะคุณหมอวันนี้มาตรวจอะไร นะ เออเดี๋ยว อะไรนะครับ ได้เหมือนกันนะคนคนจังหวัดนนท์เหมือนกันเออนะครับการดูแลรักษาสุขภาพเป็นสิ่งที่ดีนะครับนะเออเดี๋ยวจะให้เชื่อไหมเมื่อวานเมื่อวาน น้ำมะตูมเสียงดังเชียว เป็นไงครับ ไมเกรน ไมเกรน ปวดกระดูก เชื่อไหมเมื่อวานเมื่อวานผมก็ปวดเมื่อวานไปหาหมอเลย ไปไปทำอะไรรู้ไหม เออเดี๋ยวจะมาให้คืนอีกเมื่อวานไปฝังเข็ม อะไรนะ เมื่อวาน เครียด นะพอพอทำงานเสร็จปั๊บเที่ยงไปหาหมอเลยไปฝังเข็มแปดเข็มพร้อมกับฉีดยามาอีกหนึ่งเข็มวันนี้เลยฟื้นได้นะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเออเดี๋ยวต่อเดี๋ยวให้ว่างๆให้เขาจี้ให้เขาให้เขาดัดให้ให้ เนี่ยการเดี๋ยวนี้ไม่ว่าแผนไทยหรือแผนปัจจุบันนะครับถ้าเรามาผสมผสานกันนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในการดูแลนะครับเพราะฝั่งนี้จะเป็น แผนปัจจุบันผสมนวดนะ แผนไทยก็เรียกขั้นเบสิกนะถ้าจะเอาจริงจังๆติดต่อหมอได้เลยนะครับว่าเราจะนวดอย่างต่อเนื่องจะทำยังไงจะทำให้ตัวเรานั้นได้มีสุขภาพเราจะดูแลอย่างไรนะเห็นพูดอย่างเงี้ยนะ นะผมเองยังไม่รอดเลย <laughs> ไม่ไม่คือ ชอบนวดนะหมอแหละตัวดีเนี่ยหมอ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 มิตรไมตรีเนี่ยเขาบอกต้องไปนวด นะเขาบอกต้องไปนวดเยอะๆใช่ไหมนวดเสร็จปั๊บเราก็ไปคลึงนี่มันคลึงมันคลึงไม่เป็นนะ นะไอเราบอกว่าให้คลึงแรงๆมันไปคลึงยังไงก็ไม่รู้นะมันดันอย่างเดียวนะ เออไอเราบอกว่าเราก็เชื่อหมอหมอบอกต้องให้บีบบีบมันก็บีบก็หน้าเขียวเลย อะไรนะ บีบต้นคอเออพอบีบไอเราบอกว่าปวดที่หัวนะแกจับหัวได้ปั๊บแกกดทันทีเลย เนี่ยแล้วไม่ถามไงพอไม่ถามปั๊บไม่หายนะก็เลยทำให้
บีบมันหน้าเขียวไม่ใช่บีบคอหรอก
<laughs> เอ้า ก็ไมเกรนที่หัวถูกไหมเออไมเกรนที่หัวแล้วไม่บีบคอบีบหัวแล้วจะไปบีบตรงไหน
ต้องหน้าเขียวไม่ใช่บีบ
นะเออพอหน้าเขียวปั๊บแกกดผิดจุดไงแกก็กดอย่างเดียวเลยนะแล้วแกก็ดันอย่างเดียวไอ้เราบอกพอพอโอ้โหร้องร้องหน้าเขียวแกก็ไม่ปล่อย จนจนแกนวดเสร็จอะฮะอ่ะสมมติจนแกนวดเสร็จนะแกบอกว่าเออเสร็จแล้ว เนี่ยนะไอ้เราก็บอกเอ้ยเสร็จแล้วเลย ได้ไหมมันไม่ balance กันเนาะการนวดแผนแผนโบราณนะครับนะการนวดไทยก็ต่างกันนะเออสาธิตได้เนี่ยโอ้สาธิตได้นะครับแต่ต้องไปหาหมอแผนปัจจุบันด้วยนะ อาน้ำมะตูมทานน้ำไปด้วยนะเออได้ที่ เอ่อ อาน้ำมะตูม เออ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโอ้โหยุ้ยกับที่ทำไมเอาศูนย์เรามาลูกเด็กเล็กเรามาอยู่ตรงนี้นะ ก็ที่เก็บไว้เลยอ่ะ เออดูซิว่าใครทำ นะอันนี้ไปขโมยมะพร้าวหมู่สิบสองมาหรือเปล่า นะ ไปขโมยหมู่สิบสองมาหรือเปล่าเห็นเขาบอกปูนาเอามะพร้าวเอาแป้งเข้ามาหลายโล เออจ้ะไปเจอแม่เขา ก็นั่นแหละเขาบอกปูนาโทรศัพท์เลยอะไรนะแป้งหรือมะพร้าวโลละยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองบาทนั่งต่อ ถูกไหม เออ เออแค่สองบาทเท่านั้นเองก็ให้เขาเถอะเห็นไปบอกว่าแป้งยี่สิบสามกับยี่สิบเอ็ดไปนั่งต่อให้บอกเลยนะตังค์มันถูกกว่ากันสองบาท นะเออนี่คือสิ่งหนึ่งการเรียนรู้อร่อยมากนะครับเออศิลปะเป็นไงลูกอันนี้ อ้าวเด็กๆที่ที่มากับคุณพ่อคุณแม่ นะครับมาที่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของบางบัวทองนะครับกำลังดีแต่งสีนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับในกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะแล้วก็มาเรียนระบบ อี คิว และ ไอ คิว มีหรือเปล่าวันนี้เอามาหรือเปล่า นะ ไม่มีใช่ไหม อี คิว กับ ไอ คิว หรือการพัฒนาทรงตัวเด็ก นะฝากไว้นะครับว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะ เทอมหน้าจะย้ายเข้าไปศูนย์ตึกใหม่นะครับที่ติดแอร์มีระบบการเรียนการสอนอย่างครบครันนะครับก็พัฒนาเด็กเล็กการทรงตัวการเรียนรู้เด็กกล้าแสดงออกสิ่งสำคัญเด็กรุ่นนี้ต้องกล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าทำนะไม่ใช่ว่าเด็กเด็กอยากนั่งไหนก็นั่งตรงนั้นนะครับไม่มีการเรียนรู้หรือการทรงตัวต่างๆเด็กต้องพูดได้ว่าจะเข้าห้องน้ำได้ความอนุเคราะห์จากวิทยาลัยเทคนิคนนทบุรีนะครับอาจารย์จะมาควบคุมนะครับบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ฟรีนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับแล้วก็มา เอ่อ ฉีดสุนัขนะครับนะป้องกันพิษสุนัขบ้านะครับแน่ใจเหรอจ๊ะ จะเสร็จแล้วก่อนนะ อ่ะมาตรงนี้ ตรงนี้แจกแว่นตาฟรีนะครับ นะที่ออกมาดูแลแล้วมาอีกซุ้มหนึ่ง นะครับที่คอฟันตรวจฟันนะครับร้อยท่านเองนะร้อยท่านเองหมดแล้วหมดเลยนะครับนะ สิ่งที่ท่านทำก็คือดูแลเรื่องสุขภาพฟันเขาบอกว่าถ้าฟันดีสุขภาพก็ดี นะครับ ขอบคุณ หมอด้วยนะครับที่ ออกมาอำนวยความสะดวกให้กับชุมชนของเราแห่งนี้นะครับ โอ้สิ่งที่ดีเลย ฟัน
แล้วไง เขาบอกว่าให้มาตรวจแล้วก็บอกให้ฟันตรวจ อ๋อไฟฟันปลอมทั้งปากแล้วก็ไม่
ไม่ต้องตรวจนะเขาให้สำหรับที่เรามาดูเนี่ยเรามาเรื่องคอฟันให้นะครับแล้วก็มาขูดหินปูนให้ในช่องปากนะครับนะครับถ้าไม่ทันวันนี้นะครับเราไปวันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองที่ บัวทองไปสิริวัลชวนชมนะครับวันที่ยี่สิบสองอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะเคลื่อนไปก็รับสมัครได้นะครับเผื่อเรามีปัญหาในเรื่องมิตรไมตรีดีตรงไหนรู้ไหมดีตรงที่ไปบริการท่านถึงบ้านเลยนะครับถ้าท่านมีปัญหาเนี่ยพอมีประวัตินะครับเราจะมีคุณหมอที่ใจดีมีพยาบาลที่สวยไปหมดนะครับที่สวยไปหมดแล้วก็มีอสมจิตอาสานะครับที่ลงไปเยี่ยมกับชุมชนนะครับซึ่งทำงานร่วมกันนะครับที่ท่านเห็นโครงการที่เขาเคลื่อนออกมาอย่างเงี้ย นี่ยังไม่ได้ส่วนหนึ่งนะของของมิตรไมตรีนะครับอันนี้แค่ปกติปกติที่ท่านเองเนี่ยทำอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็บริการสังคมเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณมิตรไมตรีแล้วก็เสด้วย นะครับ เจ็บป่วยครั้งใดนะนึกถึงมิตรไมตรีได้นะครับมีคุณหมอใจดีอยู่ปากซอยบัวทองเคหะนะครับอยู่ตรงบัวทองเคหะของเราแห่งนี้นะครับมีพยาบาลหน้าตาสวยๆไปหมดนะครับแล้วก็มีคุณหมอหน้าตาดีใจดีด้วย เออมีอสมที่สวยไปหมดด้วยนะครับท่านจะเห็นว่าวันนี้ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือในชุมชนเป็นอย่างดีนะครับท่านจะเห็นว่าสองฝากฝั่งนะครับที่เราออกมาเคลื่อนที่นั้นได้รับความกรุณานะครับบัวทองเคหะแห่งนี้นะครับลืมขอบคุณนะครับที่สารวัตรกำนันนะท่านออกมาช่วยดูแลในพื้นที่ของเรากำนันด้วยเนี่ยวันนี้กำนันรูปหล่อแต่หล่อไปหมดนะเออ ท่านกำนันสุพจน์นะครับท่านก็ลงมาดูแลพี่น้องในชุมชนของเราเป็นอย่างดีนะท่านก็ยังไม่ได้ไปรับเลย อะไรนะ ตรงไหน โอ้โหมันดูท่าที เดี๋ยวพี่ ยังไม่ได้เขย่าเลยเลย แล้วพี่โยนกระทะ อะไรเนี่ย
เฮ้ยถ่ายเฮ้ยถ่ายถ่าย เอาชามนี้ประมูล
กินใช่ไหมเผ็ดไหม
ไม่เอาไม่เอาเผ็ด
เอาไม่เอาเผ็ด
นายใส่เยอะ
เฮ้ยมึงไม่ได้กินเว้ย
ๆให้คุณกิน
อันนี้อร่อย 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 หนักเครื่องหนักเครื่องหนักเครื่อง เอาเอามันไหม
มันเอา
เออนี่กินมัน
หัวไม่มีเอา
นายกใส่ใส่น้ำตาลก่อน
ได้
น้ำตาล เอาหวานไหม
เปรี้ยวเค็มหวานนะ
อย่าเยอะมากนะคะ เดี๋ยวแฉะ
เอารสได้ไหม
ครับผม
ไม่รู้ไม่รู้จาน
มันป่ะ
จะกินได้ไหมเนี่ย จะกินได้ไหม
อยู่บ้านทำกับข้าวให้เมียกิน
นี่ดูนี่เดี๋ยวนะ
โอ้โหดูถูกอยู่นะ
อ้าวบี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 ไข่โอ้โห
เอาเส้นมากบได้เลยค่ะ
เอาเส้นทับเลยนาย
แล้วก็เกลี่ยก่อนเกลี่ยให้ให้
เออโอ้โหน่ากินจริงๆเลย
ป่าดเหนียวกันไหม
ห้าร้อย
สองจานนะสองจานนะครับ
เสร็จแล้ว
ดูท่าไม่น่ากินแล้ว
เฮ้ยเอาเงินมาวางก่อนก่อนที่จะกินเนี่ยมุกแบ่งกันแบ่งกัน
อีกหน่อย อีกหน่อย แบ่งกันกินกับเพื่อนเพื่อนหมอ
เฮ้ย อีกอีกายเอาไปเถอะอีกจานหนึ่ง
เขาหิวเขาหิวน เออ
แต่แต่กลิ่นโอเคนะนาย
อะไรนะ
แต่มันนะนะแต่มันนะ
นั่น
ร้อนนะร้อนนะ
ดูกล้องด้วยนาย
ร้อนนะร้อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ร้อนนะ
ใครกินใครกินท่านนายกเหรอ
อะไรนะ
ไม่ตามไม่ตามเขาไปเป่านะ
เดี๋ยว
ให้นายกมือสั่นอ่ะ
สั่นสู้
หนึ่งสองสาม
โอ้โหเยี่ยม
อร่อยจริง
อร่อยจริงโอเคโอเค
อร่อยไหม